สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ Odyssey Archery ของเรานี่เองนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาดูรีวิวของตัวคันธนูค่าย JUNXING นะคะ รุ่น PANDA-R ของเรานี่เองนะคะ หรือที่เรียกกันง่ายๆก็คือรุ่น เอฟ ศูนย์ สอง หนึ่ง ของเรานี่เองนะคะ ซึ่งคันธนูรุ่นนี้นะคะ อุปกรณ์ที่มาพร้อมกล่องก็จะประกอบด้วยตัวคันธนูนะคะ คันธนูตัวนี้จะมีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะคะ ห้า สีตัวนี้ก็จะมีสีแดงนะคะ คันนี้เลยนะคะ แล้วก็สีดำ สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีเขียว สีส้มนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า สีค่ะ แล้วก็ในอุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็จะมีตัว arm guard มาให้นะคะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของแขนนะคะ ของน้องๆหนูๆค่ะ แล้วก็ในสายของตัวคันธนูตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัว finger tab นะคะ หรือตัวป้องกันการบาดเจ็บของนิ้วนะคะ ซึ่งตัวคันธนูตัวนี้นะคะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ปกครองทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อยากให้น้องๆหนูๆหันมาเล่นกีฬายิงธนูกันนะคะ ซึ่งกีฬาตัวนี้กำลังเป็นที่สนใจกันมากเลยอะค่ะ และยังไม่พอนะคะ ยังมีเป้ากระดาษแถมไปให้ด้วยนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าคุ้มสุดๆค่ะ และตัวนี้นะคะ ความแรงของคันธนูตัวนี้จะอยู่ที่ สิบห้า แอล บี เอส นะคะ คำว่า สิบห้า แอล บี เอส ก็คือความแรงในการทำระยะน้าวสายของเด็กๆนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การทำระยะน้าวสายเนี่ยต้องอยู่ที่ตัวน้องเองด้วยนะคะ บาง บางทีน้องตัวแค่เนี้ยนะคะ บางคนตัวแค่นี้แต่ว่ากำลังแขนแข็งแรงมากค่ะ ก็สามารถทำระยะน้าวสายได้ได้เต็มที่มันก็สามารถส่งลูกธนูไปได้ไกลนะคะ ซึ่งคันธนูตัวนี้นะคะ อยากแนะนำว่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุระหว่าง เก้าถึงสิบสี่ ปีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันนะคะว่า ธนูคันนี้ประกอบยากไหม ซึ่งง่ายมากค่ะ ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ ไม่ต้องช่วยใช้ตัวช่วยขึ้นสายเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันต่อไปนะคะว่าวิธีการประกอบและการขึ้นสายทำยังไงนะคะ และอย่าลืม มาดูกันนะคะ แล้วลองมาเล่นตัวคันธนูรุ่นนี้กันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการประกอบคันธนูของรุ่น เอฟ ศูนย์สองหนึ่ง กันนะคะ ว่าเขาประกอบกันยังไงบ้างนะคะ และซึ่งอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็จะมีกริปนะคะ แล้วก็จะประกอบด้วยริมสองด้านนะคะ ด้านบนกับด้านล่างนะคะ เวลาตอนเนี้ยใส่เข้าไปด้านนึงแล้วนะคะ ก็คือตัวริมด้านล่างค่ะ เวลาใส่เข้าไปเห็นไหมคะ ให้สังเกตตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ให้อยู่ด้านบนนะคะแล้วตัวนี้ค่ะ ตัว ที่มันงองอขึ้นไปเนี่ยค่ะ ให้มันอยู่ด้านบนหันขึ้นด้านบนเหมือนกันนะคะ ค่ะ ให้เห็นกันชัดๆนะคะ แล้วส่วนริมอีกด้านหนึ่งก็ต้องหันขึ้นไปเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองด้านทั้งริมบนริมล่างนะคะ ซึ่งในตัวริมเห็นไหมคะ มันจะมีตัวที่เขา กากบาทให้เราค่ะ หรือรีมาร์คให้เรานะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือระดับที่เราจะสอดเข้าไปในตัวกริปนะคะ ให้สอดเข้าไปจนถึง ขีดตรงนี้เลยนะคะ แล้วเวลาสอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปให้สุดเลยนะคะ สุดจนชนนะคะ เห็นไหมคะ ขีดตรงนี้เลยนะคะ จะอยู่ตรงริมกริปตัวนี้เลยค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่คันธนูนะคะ ขึ้นริมเสร็จแล้ว ทีนี้มาดูสายของเรานะคะตัวสายธนูของเราเห็นไหมคะ จะมีห่วงอยู่สองด้านนะคะ เห็นไหมคะ ซึ่งในสายก็จะมีตัว finger tab นะคะ ซึ่งตัวนี้ จะป้องกันการบาดเจ็บของแขนนะคะ เห็นชัดไหมคะ อ่ะไม่ใช่ของแขนขอโทษค่ะ ของนิ้วนะคะ อ่า อันนี้นะคะจะมีอยู่สองขนาดด้วยกัน เห็นไหมคะ ค่ะ ด้านบนนี้ ตัวสั้นนะคะ จะอยู่ด้านบนนะคะ เวลาเราขึ้นสายนะคะ แล้วตัวยาวนี้จะอยู่ด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ ก็สังเกตเวลาเรายิงนะคะ เราใช้นิ้วสองนิ้วนะคะ สองนิ้วจับตรงนี้ เสร็จแล้วนิ้วชี้จะอยู่ตัว ตัวที่ตัวสั้นนะคะ ตัวยางตัวสั้นนี้ค่ะ จะอยู่อย่างนี้นะคะ เวลาจับ เห็นไหมคะทีนี้เรามาดูวิธีการขึ้นสายด้วยตัวเองนะคะ เพราะบางคนเนี่ยจะถามหากันมากเลยว่ามีตัวช่วยขึ้นสายไหมคะ ซึ่งตัวนี้ความแรงมันไม่เยอะนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ สิ้นเปลืองเงินเปล่าๆ แล้วก็แนะนำนะคะ ถ้าน้องๆหนูๆจะเล่นก็ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ ในการขึ้นสายนะคะ อ่า เบื้องต้นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราเกี่ยว สายด้านล่างก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เกี่ยวสายเข้าไปตรงริมด้านล่างตรงนี้ค่ะ นะคะ แต่ไม่แนะนำนะคะ เวลาจะขึ้นสายไม่ให้วางลงกับพื้นแบบนี้นะคะ เพราะมันจะมีโอกาสทำให้คันธนูของเรามีรอยขีดข่วนหรือไม่ก็อาจจะหลุดกระแทกพื้นไปธนูพังได้ค่ะ ก็มีข้อแนะนำก็คือให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเหมือนที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเราเกี่ยวไปลิงด้านล่างเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาขาด้านซ้ายกันไว้นะคะ สอดเท้าด้านขวาขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปอยู่ตรงฟิตล็อกไว้นะคะ แล้วเสร็จเราก็โน้มเข้ามาหาตัวสายตรงนี้นะคะ เกี่ยวเข้าไป เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็พร้อมละ ทีนี้เรามาเช็คนะคะ เวลาเราจะเริ่มต้นยิง เราลองใส่ลูกธนูของเราเข้าไปก่อนนะคะ เข้าไปตรงฐานพักลูกธนูเนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ตัวนี้ค่ะ มันจะต้องให้ลูกธนูของเราอยู่ตรงที่พักลูกธนูนะคะ ตรง เก้าสิบ องศานะคะ เราใส่เข้าไปก่อน ใส่ตัวน็อกเข้าไปที่สายธนูก่อน พอได้ เก้าสิบ องศานะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เก้าสิบ องศา เราเกี่ยวน็อกเข้าไปแล้ว เสร็จแล้วเลื่อนตัวดีลูปนะคะ ด้านล่างขึ้นมา เพื่อที่จะล็อกตัวคันธนูตัวนี้ไว้นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็จะพร้อมยิงนะคะ ทีนี้เห็นไหมคะ สังเกตไหมคะว่าตัวลูกธนูเนี่ยมันจะหลุดเรื่อยๆ เวลาเราจะยิงนะคะ จับคันธนูแบบนี้นะคะ แล้วนิ้วของเรานะคะ อยู่ในลักษณะนี้นะคะ มองเห็นไหมคะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้เวลาเราจับคันนะคะ ไม่ต้องกำอย่างนี้นะคะ เพราะส่วนใหญ่จะเห็นยิงกันแล้วกำแบบนี้เพราะว่าเรายังไม่มีพื้นฐานนะคะ ก็คือวิธีจับนะคะ จับแบบนี้แล้วใช้นิ้วเราประคองไว้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถน้าวสายอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันอยู่ สี่สิบห้า องศา เพื่อที่ลูกธนูของเราจะไม่ร่วง ถ้าเราทำตรง มันก็โอกาสจะร่วง แต่ว่าขนาดแบบนี้เราก็น้าวสายยิง แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ สี่สิบห้า องศาก็พร้อมยิงแล้วค่ะ แล้วยังไงมาร่วมสนุกกับกีฬาประเภทนี้กันนะคะ เรียนเชิญน้องๆหนูๆทุกคนเลยนะคะ มาสนุกกับกีฬายิงธนูของเราค่ะ ส่วนคลิปหน้านะคะ ลองมาติดตามกันว่าเราจะมารีวิวธนูรุ่นไหนกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย